ช้าครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างเงี้ยมันล้างไม่ทัน
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ยัง
เราล้าง ล้าง
ให้ช่าง
ไม่ทัน
ให้ช่างเนียนเขาแต่งของเขาก่อน
ท่อบั้งไฟ ท่อบั้งไฟ
ตอนนี้
เขามีขั้นตอนอยู่
ถูกต้องครับ
ขั้นตอนการแต่งองค์ทรงเครื่องยังไม่เรียบร้อยนะครับ จนกว่าจะได้รับสัญญาณจากกองอำนวยการนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะสับสนกัน ฟังคนเดียวนะครับ ฟังคนเดียว
ถ้าแบบนั้นอ่ะ ขึ้นแล้วลงเลย ไม่มีการลอย ไม่มีการอยู่ข้างบน ไม่มี ไอ้ถ้าเกิดไม่ล้างเลย มาถึงปุ๊บ จุดปุ๊บ ขึ้นแล้วลงเลย
ครับ ลำดับต่อไปเป็นลำดับที่ 4 นะครับ เป็นบั้งไฟของวัดหาดเสี้ยวเนอ สาม สอง หนึ่ง ครับ สุดยอดสแมนแตน ไม่มีเน ไม่มีสุ ไม่มีแตกนะครับ บั้งไฟสมัยใหม่นั้นเขาอัดด้วยแม่แรงนะครับ ไม่ได้ตอก ไม่ได้ตำเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเป็นเด็กวัด เป็นเณรน้อยเณรใหม่ เดือน 4 เดือน 5 นี่ตามบั้งไฟนะครับ สมัยนี้